มาถ่ายคลิปไฟแช็กเขา เขาสะสมไฟแช็ก คนชอบไฟ ป้าลูก คนชอบไฟ ชอบไฟตั้งแต่หน่อยๆจนใหญ่หนู ไฟแช็ก สะสม มีอยู่ครั้งหนึ่งซื้อตั้งเจ็ดสิบกว่ายูโรนู่นน่ะ หมดนี่รวมไปจำได้ไหมลูก
สามร้อยกว่าแล้ว
โอ้สามร้อยกว่ายูโรแล้ว เออ เขาสะสมกันหรอกก็ขายให้กันใครมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันไปเนาะ อันนี้มุมไฟแช็กเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ดูนิดเดียวพอเนาะนี่ดูลายมัน มีลายอะไรมั่งดู ไม่ต้องดูหมดดอกเนาะ มีลายอะไรมั่ง เนาะ ตรงนี้มุมไอ้นี่เขา มุมใบ ประกาศ เรียกอะไรวะ ใบประกาศ เล่นปิงปองเก่ง เต็มเลย ไม่มีติด ติดทางนี้ไม่ได้แล้ว ฟังนี่เขาไม่ติดดอก บางทีต้องดูด้วยว่าฝาบ้านมีสายไฟมีอะไรข้างในหรือเปล่าก่อนจะเจาะเนาะ รูปทีมเขา ตั้งแต่เป็นหน่อยๆกันอยู่เลยตั้งแต่หน่อยๆเนาะ อันนี้ตู้ เลโก้ โชว์อันนี้ที่ว่าคิดว่าอนาคตจะแพงต้องเก็บไว้ใน ในตู้ซ่อนไว้ในตู้ก่อนเดี๋ยวราคาดีค่อยออกมาขาย เลโก้เนาะเดี๋ยวให้ดูดูนิดหนึ่งให้ดูนิดหนึ่งมีอะไรมั่ง ตุ๊กตา ก็ไปซื้อตู้มาใส่ผ้าเขาเขา ไปอีเกียมา ซื้อตู้มา ใส่เสื้อผ้า มีเสื้อผ้ามากกว่าเก่า อันนู้น อันนู้นก็ตู้สะสมเหมือนกันแต่ว่าไปไม่ได้เนาะ เครื่องสำอางก็มีเต็มเลยโอ้ มาม่าไม่เข้าห้องเขามาเลยนะนานแล้วไม่ได้เข้าเพราะว่าเอาตะกร้ามาให้เขาก็ตะกร้าผ้าจะวางไว้ตรงนี้ถ้าอยู่หน้าห้องเขาไม่เอาเข้าบ้านสักที เขาไม่เก็บจะวางเขาตรงนี้ เนาะ เขาใหญ่แล้วเขาจัดเองเข้าห้อง นี่มุมนี่ก็เป็นมุม ฟุตบอลเขาดอร์ทมุนด์ ตุ๊กตาก็เต็มไม่มีที่จะไว้แล้ว มุมโต๊ะหนังสือไม่ต้องดูหรอกเนาะ หนังสือเยอะเกิน <laughs> เอาในรถคันนั้นนะลูกรถใหญ่ๆที่ไว้อยู่ข้างล่างนี่
อืม
ไปไว้ข้างล่างฮะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว
อืม
มันมีเหลืออีกคันหนึ่งดีไง โอลีไม่มีเงินใช้โอลีขายแล้ว <laughs> อันอันนี้เขาให้ ให้จากวันเกิดไหม เราก็สะสมนะนุ่น ยังซื้อไม่ได้เลยแต่ก็ ซื้อตอนในนามแม่ในนามพ่อ <laughs> เราก็มาสะสม นะ เฮ้ย ไป พามาดู ของเขาหน่อยหนึ่ง พามาดูห้องเขาหน่อยหนึ่งดูครึ่งเดียวพอเนาะ ข้างในนู่นสภาเขาเนาะ เคยพาทำเคยพาดูกันหลายรอบเลยคลิปในห้องเขาเนาะตอนเขาหน่อยๆเขาให้ทำ <laughs> ใหญ่แล้วเขาไม่ให้ทำคลิปของเขา ไป บ๊ายบาย เดี๋ยวพาชมอีกวันหลัง ให้เขาเซ็ตก่อนให้เขาเซ็ตก่อน แล้วก็เซ็ตทำห้องสวยๆขอชมห้องเขาเนาะวันหลังเนาะ บ๊ายบาย